ใส่เฮ็ดจังไดครับ เอาละครับวันนี้ อันนี้อยู่ไสครับ ภูผาม่านนะครับ พอดีวันนี้มาเจอคนดัง
ลงบัญชีไว้ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิใจ
ไม่ได้ค่ะหมูกระทะต้องจ่ายเลย
เดี๋ยวเจอขึ้นคนดังอยู่นี่ มา
เมื่อกี้ฉันก็ยังโอนเงินไปให้ไอ้ไมค์ไปซื้อของได้เลย
มันสิติด มันสิติดให้บ่บุเนี่ย อันเขาเจ้าให้
มาถ่ายรูปคนดังนี่เจ้าวะ
<laughs> ดังอีหลีอะค่ะ
อืมดัง
ดังไฟ
ถ้าว่าผมฝากไปบอกกัน คนให้อันขี่ใต้ด้วยเด้อ ว่าเห็นใจคนดังเลย
เนาะ ให้หน่อยอีหลี
ให้หน่อยค่ะ ได้แล้วเนี่ย
คนว่าของดี
เออ
ของดีมีหน่อย
เอาเอาเดี๋ยวถ่ายข่อยนะข่อยถ่ายกับคนดังกัน
<laughs> คนดัง โอเค
ไปคุยก่อนกับผมเนี่ยคนดัง วันนี้มาเจอคนดังนะครับ ก็เป็นดาราบ่
เอาเอา บ่แม่นสิบ่บ่แม่นสิดีของเขาอีหลีบ่
นี่นะคะ ถ้าเขาแข่ง
เป็นดาราดิดิ
สิดีของเขาอีหลีได้น่ะ
โอ้โอ้บ่ต้องว่าเพิ่นเด้อ
เอออย่าว่าเพิ่นเด้อคัน
มันจะได้กินง่ายบ่ฮะ
อืม
โอดเอาดอกครับ
ค่อยๆใจเย็นๆ
อืม
เจ้าโทรศัพท์มานำบ่ถ่ายรูปผมไปนำแหน่ข่อยไปทั่วเพิ่นเบิ่งนำแหน่ว่าข่อยไปพ้อคนดังว่าจังซี่
ให้หน่อยอีหลีเนาะสิจัดการแม่บ้านให้หน่อยอีหลีอันนี้สองสามอัน
นั่น นั่นล่ะเจ้าโทรศัพท์มานี่เราถ่ายรูปผมเจ้าข่อยไปเห็นคนดังอยู่พุ่นเด้อเจ้าอยากเห็นไว้เด้อว่าซั่น
จ้า ติดบ่ฮะ ติดสิได้เอามาใหม่ ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าบ่ติด โทรหาหนูเด้อเอามาใหม่
บ่ติดเจ้าก็ได้พ้อคนดังอีกล่ะครับ